ครับ แล้วก็ใส่ อย่าเอาไอ้นั่นแล้วมันไปทำลาย อี เอ็ม ไง อันนี้ให้ดูว่าส้มอ่ะเป็นพืชชนิดเดียวได้หมด อ๋อ ก็เอาน้ำ ตีตีมันเข้าก่อนก็ได้หรือจะไปเข้าข้างในก็ได้ยกตัวอย่างให้ฟัง โอเค พยายามมา ใส่ไปเลย
พี่อ้อปิดน้ำสิ
นะครับในวันนี้ที่เราจะแนะนำ นะครับก็เป็นสูตรที่นำ อาหารหรือเศษอาหารเศษผักที่ใช้แล้วในครัวเรือนนะครับมาผสมกับผลไม้ ต่างๆก็ดีนะครับก็ใช้สูตรเดิมอีกเช่นกันนะครับก็จะเป็น ผักผลไม้หรือว่าเศษอาหารต่างๆจำนวนประมาณหนึ่งกิโล นะครับโดยประมาณพร้อมกับ กากน้ำตาลนะครับจำนวนหนึ่งลิตรแล้วก็หัวเชื้อ อี เอ็ม จำนวนหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็นำมาผสมตีกวนให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำไปหมักในจำนวนสิบห้าวันเช่นกันนะครับ โดยทั้งสองสูตรนะครับสิ่งที่เป็นสาระสำคัญก็คือ เอ่อต้องกวนนะครับทุกๆสองวันเปิดฝาเพื่อไม่ให้เกิดก๊าซนะครับบางที่แต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีสูตรที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเราจะเน้นไปที่การภาคการเกษตรก็ดีเน้นไปที่การบำบัดแหล่งน้ำเสียก็ดีนะครับ
จาก แม่น้ำเจ้าพระยาด้านนี้ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนะ
ย้อนไป ประมาณห้าสิบกว่าปี ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ก็น้ำในคลองก็จะใสมากแล้วก็จะมีจับสัตว์น้ำได้แล้วก็มีกุ้งงมกุ้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ ถ้าพูดมาถึงปัจจุบันนี้มันอุตสาหกรรมมันเจริญมากขึ้นเขาก็จะมีปล่อยน้ำเสียอะไรต่ออะไรเข้ามาก็จะทำให้ลำคลองที่เราเคยเห็นน้ำใสๆณในอดีต แต่พอปัจจุบันปัจจุบันนี้มันก็จะมีน้ำที่เป็นสีสีเข้มแล้วก็จนถึงสีดำในบางครั้ง ก็เลยทำให้เราแล้วก็จิตอาสา กับชุมชนของเราก็ต้องมาช่วยกันรณรงค์บำบัดน้ำเสียณปัจจุบันนี้พยายามที่จะให้กลับไปดีเหมือนในอดีตค่ะ
น้ำหมัก อี เอ็ม นี่ก็จะช่วยได้เยอะในในเรื่องของการ บำบัดน้ำเสีย และในที่ส่วนตัวก็จะมี ขุดบ่อไว้สำหรับทำเกษตรเลี้ยงปลา ก็สามารถนำน้ำหมัก อี เอ็ม อันนี้ไปช่วยบำบัด ให้น้ำมัน ให้มีจุลินทรีย์ในการช่วยบำบัดน้ำเสียครับมันคงจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าโรงงานสมัยก่อนมันไม่มี สมัยนี้มันมีโรงงาน แล้วก็น้ำเสียมันก็ปล่อยมาตลอด ก็ บรรเทาได้ในระดับหนึ่งถ้าปลุกจิตสำนึกโรงงานแล้วก็ชาวบ้านให้ รักและ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมช่วยนึกถึงภายภาคหน้าลูกหลานนะครับ น้ำมันจะได้กลับมาใสเหมือนเดิมให้แค่น้ำใสนะครับน้ำไหลเข้าไหลออกผ่านไปผ่านมาได้มีออกซิเจนในน้ำมีสัตว์ป่าสัตว์น้ำเล็กๆก็ พอพอที่จะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ครับผม